สเลอ คิดจริงๆเหรอว่าตัวเองจะได้เป็นนางเอกอะ ตัวก็เตี้ยนมก็แบน หน้าตายกับกระเทย เคยส่องกระจกบ้างไหม สารรูปแบบนี้เหรอจะเป็นนางเอก อย่างแกนะอย่างมากอะก็คงเป็นได้แค่คนใช้
พี่พิมพ์คะทำไมพี่พิมพ์พูดกับน้องแบบนี้ล่ะคะ
ฉันไม่ใช่พี่แก ไม่ต้องมานับญาติกับฉันอี ตัวโตเป็นควายละมันเรียกตัวเองน้องนิ่มน้องนิ่ม ดัดจริต
นี่ หนูพิมพ์คะ น้องเขาพูดด้วยดีๆอ่ะทำไมหนูพิมพ์ถึงพูดแบบนี้กับน้องล่ะคะ
ยิ่งกว่านี้ฉันก็พูดได้อยากจะฟังไหมล่ะ อีนางเอกตกอับ
มันจะเกินไปแล้วนะคะหนูพิมพ์
ก็เพราะไม่มีใครจ้างแกแล้วไงแกถึงต้องมาเกาะพ่อฉันกินมาเกาะคนเดียวไม่พอนะยังเอาลูกสาวโง่ๆมาเกาะด้วย แม่หญิงคะน้องนิ่มแม่หญิงน้องนิ่มอีแม่ลูกเห็บหมา
อีพิมพ์นี่มึงด่าแม่ฉันเหรอ
มันนี่เลย ไหนมีใครจะถ่ายอีกไหม แม่จ๋า
มันจะมากเกินไปแล้วนะอีพิมพ์
นี่
เฮ้ยแก ลูกไปสู้มาแล้วไปสู้มา
อีเด่นมามึงจะจับเหรอ
คุณพี่คะ
คุณพ่อคะคุณพ่อดูพี่พิมพ์สิคะ
พิมพ์
อุ๊ย ตายแล้วพี่พิมพ์เป็นไรหรือเปล่าคะเดินไม่ระวังเลยนะคะเนี่ย
อุ๊บ ทีนี้ คงไปแคสงานถ่ายไม่ได้แล้วสินะ
นิ่ม นิ่มแกล้งพี่ทำไมอ่ะ
อุ๊ยคุณแม่ดูสิคะพี่พิมพ์อ่ะเขาใส่ร้ายหนูหาว่าหนูแกล้งเขาอ่ะทั้งๆที่เขาล้มเองนะคะคุณแม่
โถโถโถ คุณลูกขาไม่เป็นไรเลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่จัดการให้ อีหมาหัวเน่า ใครใช้ให้แกมายืนเกะกะขวางทางลูกสาวของฉัน โดนแค่เนี้ยมันยังน้อยไป แล้วฉันจะบอกแกนะว่าวันเนี้ยแกไม่ต้องไปแคสงานกับน้องนะ เพราะว่าแกไม่มีสิทธิ์ คนที่จะเป็นนางเอกได้เขาจะต้องสวยแล้วก็น่ารักแบบน้อง อย่างแกนะ เต็มที่ก็เป็นได้แค่คนรับใช้
เสียงดังอะไรกันอ่ะ
พี่พิมพ์คะ พี่พิมพ์คะ เจ็บมากไหมคะ
ลูกนะคะลูก คุณพี่คะ ก็หนูพิมพ์นะสิคะเรื่องตกบันได สงสัยวันนี้คงไปแคสงานไม่ได้แล้วล่ะค่ะคุณพี่
แล้ว เป็นอะไรมากหรือเปล่าลูก
เจ็บขานิดหน่อยค่ะ
แล้ววันนี้หนูจะไปไหวไหมเนี่ย
หนูพิมพ์แกคงไปไม่ไหวแล้วค่ะคุณพี่ขาเจ็บแบบนั้น คงเดินไม่ค่อยสะดวก ใช่ไหมจ๊ะ หนูพิมพ์
หนูไม่ไปแล้วพ่อ
พ่อคะ ยังไงพี่พิมพ์เขาก็ไม่ไปแล้วอะงั้นเราไปกันเถอะนะพ่อ
ไปกันเถอะค่ะคุณพี่
แม่ หนูคิดถึงแม่ หนูไม่อยากอยู่แล้วแม่ แม่มารับหนูไปได้ไหม
คุณ พอดีผมมีธุระต้องรีบไปทำอ่ะเดี๋ยวผมกลับมานะ
ค่ะ รีบกลับนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ เราจะฉลองที่ลูกสาวได้เป็นดารา <laughs> อีพิมพ์ อีพิมพ์มาเอาของไปเก็บสิอีพิมพ์
สงสัยจะแอบนอนบนห้องแล้วมั้งแม่
น้อยกลางวันแสกๆมาแอบนอน งานบ้านไม่รู้จักทำ
แม่มารับหนูไปอยู่ด้วยได้ไหม
มันมานั่งร้องไห้อยู่นี่เองค่ะคุณแม่
มันนั่งร้องไห้อะไรตรงนี้ฮะ
อย่าเอาแม่หนูไปนะ หนูขอร้องละแม่
ใครแม่แก ฉันไม่ใช่แม่แก
น้าจะทำอะไรอ่ะ
<laughs> ทำอะไรดีนะ ลองเดาดูสิหนูพิมพ์ <laughs>
หนูขอร้องอ่ะ แค่รูปนี้รูปเดียวนะ หนูจะเก็บไว้ให้ดี ไม่ให้น้าเห็นอีก
ฉีกทิ้งเลยค่ะคุณแม่
อย่านะ รูปนี้มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่หนูเหลืออยู่แล้วอ่ะ
สายไปแล้วล่ะ ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่อยากเห็นอะไรที่มันเกี่ยวกับแม่ของแกอีก เพราะว่าถ้าฉันเห็น มันจะทำให้ฉันหงุดหงิด
อย่านะ อย่านะ บอกให้หยุดไง แม่ อีนี่มันตบหนูอ่ะ
แกกล้าได้ยังไงถึงมาตบลูกสาวฉัน หายบ้าหรือยัง
พวกแกนั่นแหละหายบ้าหรือยัง ฉันยอมมาตลอดแต่ครั้งเนี้ยฉันจะไม่ทน
อีหมาบ้าแกกล้าตบแม่ฉันเหรอมึงมานี่เลยอีพี่มึงมานี่
พิมพ์ทำอะไรเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
พ่อคะหนูเจ็บอ่ะ
คุณพี่คะช่วยหญิงด้วยค่ะคือหนูพิมพ์เขาโกรธที่วันนี้เขาไม่ได้ไปแคสงานเขาก็เลยโทษลูกนิ่มว่าลูกนิ่มอ่ะไปแย่งงานเขาค่ะ โถ ลูกแม่ ดูหน้าสิช้ำหมดแล้ว แล้วพรุ่งนี้ ลูกจะไปถ่ายละครได้ยังไงล่ะลูก
พิมพ์ พ่อถามพิมพ์แล้วใช่ไหม แต่พิมพ์บอกไม่ไป และพอน้องได้งานเนี่ยกลับมาอิจฉาน้องรังแกน้องเนี่ยนะ
หนูเนี่ยนะ รังแกน้อง ตลอด1 ปีที่ผ่านมา หนูทั้งโดนตีโดนตบโดนด่า แต่พ่อไม่เคยรู้อะไรเลย แล้วก็โง่ เชื่อไอ้สองแม่ลูกเนี่ย
นี่ แกพูดแบบนี้ยังไงฉันเป็นพ่อแกนะ แม่กับน้องเขาอุตส่าห์เป็นห่วงแก แกใส่ร้ายเขาแบบนี้ทำไมฮะ
งั้นพอดูนี่นะ พ่อไม่ใช่พ่อคนเดิมของหนูอีกแล้ว ต่อไปเนี้ย เราไม่เกี่ยวข้องกันอีก ขอให้พ่อมีความสุข กับครอบครัวใหม่ของพ่อนะ แล้วอย่าลืมล่ะ ว่าเวรกรรมอ่ะมันมีจริง ใครทำอะไรไว้อะสักวัน มันจะตามสนอง
พิมพ์พิมพ์
มันโกหกค่ะคุณพี่ ปล่อยมันไปเถอะค่ะ
พ่อคะ นิ่มเจ็บมากเลยค่ะพ่อ
พิมพ์ พิมพ์กลับมาแล้วเหรอลูก
ใช่ หนูกลับมาละ กลับมาสมเพชชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวใหม่พ่อ
คุณพี่คะ คุณพี่ดูมันสิคะ มันต้องกลับมาล้างแค้นฉันแน่เลยค่ะคุณพี่
ใช่ค่ะคุณพ่อ ตอนเนี้ยพี่พีเขาน่ากลัวมากเลยนะคะ
พิมพ์
ทำไม พ่อจะด่าว่าหนูมัน3 ปีที่แล้วงั้นเหรอ
พ่อไม่ได้จะว่าหนู ตลอด3 ปีมาเนี่ย พ่อตามหาหนูตลอดเลยนะพ่อคิดถึงหนูนะ
ไม่ต้องพูด พ่อไม่รู้หรอกว่า3 ปีมาเนี้ย หนูต้องเจอกับอะไรบ้าง หนูลำบากแค่ไหน
พ่อขอโทษ กลับมาอยู่บ้านเรานะ
บ้านเหรอ หนูไม่มีบ้าน ตั้งแต่วันที่แม่หนูตายไปละ
แต่ที่ไหนมีพ่อที่นั่นก็คือบ้านของหนูนะ
หนูจะบอกอะไรพ่อนะ พ่อดูนี่ นี่ อีสองแม่ลูกเนี่ย มันเอาโฉนดบ้านพ่อไปขายให้ธนาคาร มันหวังจะฮุบทรัพย์สินของพ่อ มันทำกับพ่อขนาดเนี้ย พ่อยังจะรักครอบครัวนี้อยู่เหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะคุณพี่ อินเนี่ยมันปลอมแปลงเอกสารขึ้นมาเพื่อที่จะไล่พวกเราสองคนแม่ลูกออกจากบ้านหลังนี้นะคะ คุณพี่คะ คุณพี่อย่าไปฟังมันเลยนะคะ
งั้นเหรอ และเรื่องที่พวกแกสองคนติดหนี้พนันล่ะ มันไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ ที่แกจะขายบ้านเนี่ย ไปใช้หนี้
แกพูดบ้าอะไรของแกอะ
หญิง คุณทำเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอ คุณตอบผมมานะ ถ้าไม่อย่างนั้นผมจะแจ้งตำรวจ
โอ๊ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะ แม่ แม่เลิกตอแหลได้แล้ว เรารีบออกไปจากบ้านหลังนี้กันเถอะแม่ เราก็ได้ของจากพวกมันมามากพอแล้วนะ หนูไม่อยากติดคุกกับแม่ เราไปเถอะนะ
แกรู้ไว้นะไอ้โง่ ที่ฉันน่ะยอมมาอยู่กับแกเพราะฉันหวังสมบัติจากแกไงล่ะแต่แกดันห่วงแต่ลูกสาวของตัวเองจนไม่ทำการทำงาน แบบเนี้ยพวกกูก็อยู่ลำบากเงินก็ไม่มีใช้ ทรัพย์สมบัติในบ้านก็ขายไม่พอเล่นพนัน กูไม่อยู่แล้วเว้ย ไปนิ่ม ไปกันเถอะ
พ่อไม่ตามไปอ่ะมันเอาของพ่อไปขายนะ
พิมพ์ ช่างมันเถอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยคือลูกนะ พ่อดีใจนะที่ลูกกลับมา แล้วก็ พ่อก็ขอโทษ ที่เห็นคนอื่นสำคัญกว่าลูก
ถึงหนูจะโกรธพ่อแค่ไหนอะ แต่หนูก็ทำไม่ลงหรอกค่ะ เพราะว่าพ่อคือพ่อของหนู ไม่มีครอบครัวไหน ที่จะรักแล้วก็จริงใจกับพ่อ เท่ากับครอบครัวแท้ๆของพ่อแล้วนะ
พ่อนี่มันโง่จริงๆพ่อน่าจะเชื่อลูกตั้งแต่แรก
พ่อ ไม่มีความรักไหนที่จะบริสุทธิ์ และจริงใจ เท่ากับความรักที่ลูกมีให้พ่อนะ
พ่อภูมิใจในตัวหนูนะลูก ว่าแต่บ้านหลังนี้เราจะเอายังไงดีอะ
หนูซื้อต่อเรียบร้อยแล้วพ่อ ก็มันเป็นบ้านที่พ่อกับแม่ตั้งใจสร้างมันมาด้วยกันนี่ หนูไม่ยอมเสียมันไปหรอก
ขอบใจมากนะลูก